มาดูหิมะกันค่ะ วันนี้ หิมะ เริ่มจะละลายแล้วค่ะวันนี้ นี่ หลังจากเมื่อคืนหิมะตกไปรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนเช้าก็มาตกอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ตอนเย็น ก็เริ่มละลายแล้วค่ะ ถ้าคืนนี้ไม่ตก พรุ่งนี้ก็น่าจะละลายเกือบหมด นี่ค่ะ ตอนนี้หนาวมาก ติดลบ ติดลบประมาณสัก 4-5 องศานะคะ หิมะ อยากเล่นหิมะไหมคะ มาเล่นหิมะด้วยกันได้เลย